รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ อุ่นใจใกล้หมอมาพบกับท่านผู้ชมเช่นเคยที่ช่อง เก้า เอ็ม คอท เอช ดี แห่งนี้วันอังคารและวันพุธนะครับ วันนี้ก็เป็นวันอังคารที่เราจะนำเสนอในเรื่องของผู้สูงอายุ ซึ่ง มาเป็นคนไข้ของโรงพยาบาลสุขุมวิทหลังจากที่ไปรักษาอาการปวดหลังเนี่ยนะครับ จนรบกวนการใช้ชีวิตของท่านเป็นอย่างมาก แล้วก็มาพบถึงสาเหตุว่าเกิดจากไอ้โน่นไอ้นั่นไอ้นี่ แล้วก็ สุดท้ายก็คือมาถึงวิธีรักษาครับ คุณหมอก็ทราบดีนะครับว่าถ้าหากว่า ลงอายุขนาด แปดสิบเก้า เนี่ยหากต้องเข้ารับการผ่าตัดใหญ่เนี่ยเป็นเรื่องที่เสี่ยง เพราะนั้นก็เลยจำเป็นที่ต้องใช้เทคโนโลยีทางการแพทย์ ซึ่งโรงพยาบาลสุขุมวิทได้เตรียมไว้แล้วนั่นก็คือในเรื่องของ เอ็ม ไอ เอส หรือเทคนิคการใช้การส่องกล้องผ่าตัดส่องกล้องเล็กๆนะครับ แผลเล็กนิดเดียวเข้าไปทำการสลายพังผืดติดตามจากอุ่นใจใกล้หมอได้เลยครับ
ก็เกิดจากอยู่ๆก็ปวดหลังก็ไปหาไปรักษาหมอก็เอ็กซเรย์บอกว่าจะต้องรับการผ่าตัดทีนี้ก็รอว่าเป็นยังไงหมอก็จ่ายยามาให้ทานก็หายปวดให้หายอ่ะเดี๋ยวหายแล้วเป็นเดี๋ยวหายแล้วเป็นก็ประมาณสามปีได้แล้วเอ็กซเรย์มาก็บอกว่ากระดูกหลังเส้นประสาทมันทับเส้นก็จ่ายยาให้กินมันก็รักกินก็หายไปแต่ต้องมีการผ่าตัดผลตอนครั้งสุดท้ายนี่ก็อยู่ๆก็มันมาปวดเฉยๆขึ้นมาไปหาหมอก็ยังว่าก็ได้แต่ยามากินแล้วก็พักมันก็หายไปก็พอดีดูทีวีที่ว่าอาจารย์พูนศักดิ์บอกว่ามีการผ่าตัดมีการโดยการเจาะแผลเล็กก็มาหาเลยคุณหมอก็ตรวจตรวจเสร็จก็มีการเอ็กซเรย์คุณหมอบอกต้องผ่าตัดโดยเจาะผมก็บอกว่าโอเคก็เลยนัดผ่าตัดเลยหลังจากอาทิตย์หนึ่งก็มาผ่าตัดพอผ่าตัดเสร็จก็รุ่งเช้าก็ไม่มีอะไรเลยก็ปกติไม่ปวดไม่อะไรเดินได้ตามปกติดีขึ้นไม่มีการปวดขึ้นไม่มีอะไรก็เดินเหินเดินได้เลยก็ดีขึ้นนะไม่มีอาการปวดนอนหลับสบายดีไม่ต้องมีปัญหาทุกครั้งไม่ต้องไปจะนอนทีก็ปวดเปิดอะไรเงี้ยพอผ่าตัดเจาะไปแล้วก็ไม่มีก็หายดีร่างกายก็ดีขึ้นก็ถ้ามีอาการแบบนี้ก็ลองให้มาปรึกษาดูที่นี่ผมก็มาแล้วมันก็ดีขึ้นปกติเนี่ยเดือนหนึ่งผมก็เดินไม้เท้าก็ไม่ต้องใช้แล้วเดินปกติได้เลยปกติอะไรทำงานปกติขี่จักรยานได้อะไรได้ก็ไม่ไม่มีปัญหาอะไร
ถ้าดูจากตรงวัยนะครับก็จะเห็นว่าโอ้เหมือนกับว่าจะเก้าสิบแต่ดูจริงๆแล้วเนี่ยท่านผู้สูงอายุท่านนี้แข็งแรงครับขนาดว่า ขี่จักรยานก็ยังไหว นะครับปวดหลังจากการที่กระดูกเสื่อมเป็นเรื่องปกติเพราะว่าคนเราเสื่อมแน่หกสิบขึ้นนี่ก็ยิ่งเสื่อมหนักขึ้นไปนี่แปดสิบเก้าแล้วก็ต้องมีเป็นธรรมดา เพียงแต่ว่าการรักษาเท่านั้นเองที่จะทำให้ ได้กลับมาใช้ชีวิตอย่างปกติได้ไม่ถูกรบกวนเดี๋ยวเราจะนำมาเสนอในเบรกที่สองนะครับตอนนี้อุ่นใจใกล้หมอจะขอพักสักครู่หนึ่งครับ ท่านกำลังติดตามอุ่นใจใกล้หมอในช่วงที่สองนะครับ ช่วงแรกก็ได้นำเสนอไปแล้วนะครับ คุณพินิจซึ่งเป็นผู้ป่วยสูงอายุวัยแปดสิบเก้าปีแต่ว่า ปวดหลังเพราะว่ายังไงก็กระดูกเสื่อมแล้วก็ได้รับการรักษาโดยไม่เสี่ยงนะครับไม่ต้องไปผ่าตัดใหญ่ ท่านที่ คุณหมอนะครับที่มาทำการผ่าตัดมาดูแลเป็นเจ้าของไข้ก็คือคุณหมอพูนศักดิ์อาจอำนวยวิภาสแพทย์ผู้ชำนาญการศัลยกรรมโรคกระดูกสันหลัง ซึ่งก็ประจำอยู่ที่โรงพยาบาลสุขุมวิทพร้อมจะให้ข้อมูลรายละเอียด เพื่อที่จะให้ท่านผู้ชมนะครับที่กำลังมีอายุเพิ่มขึ้นเนี่ย ได้เห็นไว้เป็นข้อมูลครับจะได้รู้ว่าจะต้องเลี่ยงหรือว่าจะต้องช่วย ชะลอความเสื่อมตรงนี้ไปได้ยังไงบ้างติดตามจากอุ่นใจใกล้หมอครับ
สำหรับคุณพินิจนะครับก็เป็นผู้ป่วยที่สูงวัยนะฮะอายุ แปดสิบเก้าถึงเก้าสิบ ปี ก็มาด้วยเรื่องของอาการปวดหลังแล้วก็ร้าวลงขาสองข้าง มีอาการชาร่วมด้วยอาการของคุณพินิจเนี่ยจริงๆก็เป็นมาหลายปีแล้ว แล้วก็ได้รับการรักษาหลายๆโรงพยาบาลมา ไม่ว่าจะเป็นการรับประทานยาการทำกายภาพบำบัดต่างๆเนี่ยนะครับดูเหมือนอาการจะไม่ดีขึ้นช่วงหลังๆเนี่ยนะครับก็แย่ลงปวดมากขึ้น ชาลงขาสองข้าง เดินได้ไม่ไม่นานนะก็ปวดมีปัญหาเรื่องการนอนนะครับนอนไม่หลับพลิกตัวแล้วก็ปวดตื่นมาลุกขึ้นจากเตียงก็เจ็บเรียกง่ายๆว่าการใช้ชีวิตประจำวันมีปัญหา จากการที่เราได้ทำการซักประวัติคุณพินิจเราก็ได้ทำการตรวจเพิ่มเติมโดยการทำเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์นะครับพบว่ากระดูกสันหลังของคุณพินิจนี่นะก็มีการเปลี่ยนแปลงนะครับตามวัยรวมทั้งที่เราเรียกว่าเป็นลักษณะของอาการเสื่อมของกระดูกสันหลังรวมทั้งหมอนรองกระดูกสันหลังแล้วก็มีลักษณะของกระดูกสันหลังเคลื่อนด้วยนะฮะในข้อที่สี่ที่ห้าแล้วก็มีการกดทับเส้นประสาทในบางส่วนของข้อที่สี่ที่ห้ารวมทั้งข้ออื่นๆด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นคำอธิบายว่าทำไมอาการของคุณพินิจถึงได้มีการปวดหลังเรื้อรังมานานแล้วก็ช่วงหลังๆถึงได้มีการชามากขึ้นนะครับหลังจากที่เราตรวจสอบแล้วเนี่ยเราก็คิดว่าการผ่าตัดใหญ่อาจจะมีผลแทรกซ้อนค่อนข้างมากซึ่งอันนี้เนี่ยเราก็ได้มีการพูดคุยกับคุณพินิจว่าลักษณะการรักษาเนี่ยนะครับมีหลายวิธีด้วยกันวิธีที่ทำมานานแล้วก็คือการผ่าตัดใหญ่เพื่อที่จะไป เลาะเอากระดูกเสื่อมออก แล้วก็ใช้น็อตยึดสกรูแต่เนื่องจากว่าคุณนิดเนี่ยอายุค่อนข้างมาก แน่นอนครับผลแทรกซ้อนเนี่ยก็ย่อมมีแน่นอน เราก็เลยนำเสนอวิธีการอีกอันหนึ่งที่มีความปลอดภัยมากกว่า แล้วก็อาจจะเหมาะสมกับภาวะของคุณพินิจก็คือการสลายพังผืดนั่นเองที่ได้กล่าวไว้แล้ว จะเป็นวิธีที่เราจะเจาะรูเล็กๆนะฮะตรงบริเวณช่องไขสันหลังช่วงล่าง แล้วก็สอดสายยางขึ้นไปเท่านั้นเองนะฮะแล้วก็ทำการสลายพังผืดโดยการใช้สายยางรวมทั้งการให้ยาเพื่อละลายพังผืดและให้ยาแก้อักเสบภายในเวลาเดียวกันด้วย ลักษณะเช่นนี้ก็จะใช้เวลาในการทำไม่นานนะครับสักครึ่งชั่วโมงนะครับแล้วก็นอนพักโรงพยาบาลแค่คืนเดียวนะรุ่งเช้าก็สามารถเดินกลับบ้านได้ โดยที่แทบจะไม่มีผลแทรกซ้อน แล้วแผลก็เป็นแค่รูเข็มเท่านั้นเอง หลังจากวันแรกที่ทำนะอาการปวดหลังเรื้อรังก็มีอาการดีขึ้นได้ชัดเจนเลยนะเห็นได้ชัดเจนนะครับคุณพี่แจ้งว่าดีขึ้น แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทีเดียว แล้วก็อาการชาเนี่ยทุเลาลงมาก หลังจากที่คุณนิดกลับมาติดตามการรักษาหนึ่งอาทิตย์อาการชาต่างๆก็เบาลงไปเยอะนะเกินกว่า หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนอาการปวดหลังก็หายไปแล้ว ปวดหลังกลางคืนก็ไม่มีแล้วนะครับสามารถนอนหลับได้ดี สามารถเดินได้ไกลขึ้น แล้วก็เดินด้วยอาการที่ไม่ต้องปวดหลังอีกแล้ว นั่นก็คือทำให้อาการทุกอย่างเนี่ยเบาลงไปมาก ล่าสุดที่มาติดตามการรักษาเนี่ยนะครับหลังจากที่ผ่าตัดไปสองอาทิตย์แล้วเนี่ยนะครับก็เดินได้คล่องขึ้นเยอะ แล้วก็อาการชานี่ก็เกือบจะหายหมดแล้ว
ความก้าวหน้าของเทคโนโลยีทางการแพทย์เนี่ยช่วยให้มีวิธีการที่จะมาบำบัดรักษา แม้ว่าจะเป็นผู้สูงอายุซึ่ง ไม่อาจจะไปเสี่ยงกับการผ่าตัดใหญ่เหมือนอย่างสมัยอดีตได้ เพราะว่าในเรื่องอย่างนี้เนี่ย คืออายุเยอะครับแต่ว่าถ้าเผื่อว่าไปเจอเรื่องหนักๆอีกจะต้องเสียเลือดจะต้องเปิดแผลใหญ่โอ้โหเดี๋ยวหลังผ่าตัดแล้วอาจจะติดเตียงหรืออาจจะมี ภาวะแทรกซ้อนอะไรขึ้นมาน่าเป็นห่วงก็โชคดีที่มีความก้าวหน้าทางการแพทย์อย่างที่โรงพยาบาลสุขุมวิท เตรียมไว้รองรับกับอาการต่างๆอย่างที่จะเกิดขึ้นทั้งไม่ว่าคนสูงวัยหรือว่าคนวัยอื่นเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะใช้ประโยชน์ตรงนี้ได้หมดครับจริงๆแล้วกรณีของการรักษาด้วยเทคโนโลยีก้าวหน้าทางการแพทย์เนี่ยนะครับอย่างกรณีของผู้สูงอายุอย่างคุณพินิจก็ยังมีข้อมูลมีรายละเอียดเพิ่มเติมซึ่ง โรงพยาบาลสุขุมวิทจะนำเสนอในตอนต่อไปเพราะวันนี้เวลาหมดแล้วต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ